ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ตอนช่วงเช้าๆก็ตก รินมา ถือว่าพอได้ชุ่มดีอยู่ครับ ให้บรรยากาศ ปล่อยงัวกินหญ้าครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะเปิดราคางัวแม่แยกลูกครับ มาปล่อยนำหมู่เล็มหญ้านำหมู่ เข้าหมู่มาเบิดละ นี่ครับ แม่แยกลูกนี่ กองกันเรื่อยๆ งัวลูกแยก นี่ครับ ใหญ่ๆ ครับ ขายความสูง 150 บวกลบครับพี่น้องเด้อ นี่สดๆ เลย ใหญ่ครับ ครับพี่น้อง เปิดราคาเนี่ยแล้วครับ ตีราคาเนี่ยครับพี่น้อง เพื่อจะเอาไปขุนไปหยังก็ได้ครับ นั่นแหละ ตีราคางัวผู้ละครับ ครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง ไปขุน ขุนมันอ้วน ขาย 20,000 30,000 ครับ ตัวนี้ครับ ตรงนี้ มันไข่ๆ คัดๆ อยู่ เปิดราคาไว้ 15,500 แล้วพี่น้องเนาะ เอา ตีราคาเนี่ยเลยครับ ราคางัวผู้ แม่บักใหญ่ครับ สูง 150 บวกลบละ ปล่อยกินหญ้านำหมู่ เฮ็ดต้นสาดหูดีอยู่ 15,500 แล้วพี่น้องเนาะ ขายถูกๆ นมไข่ๆ คัดๆ อยู่ นมมันไข่แล้ว มันบ่ได้ลูก ลูกบ่ได้เหียดนมแล้วมันก็ไข่บักใหญ่เลยครับ อายุเป็นอาทิตย์เป็น 10 มื้อมันยังดีอยู่ ผมว่า นี่ครับ กินหญ้าเล็มหญ้าดีดีครับ ตีราคาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปขุนเด้อครับพี่น้องเด้อ ขุนมันอ้วนกว่านี้ก็ขาย 20,000 30,000 โลด มันอ้วนได้ครับ มันแม่น้อยๆ 150 เลย บวกเลยล่ะครับ เอา ขายให้ผู้รับได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ กับแม่นี่นี่ ทกฮอดสี่ขาแบบนี้นี่ครับ โดดไปคือกบ ก็เลี้ยงไว้อยู่ซี่ล่ะครับพี่น้อง ว่าเป็นหยังที่เลี้ยงเอาลูกมัน ปีละลูก นี่ทกเบิดเลยเด้นี่ ทั้งนั้นเลย สองข้างเลยครับ มันเลี้ยงเอาลูกมัน ปีละลูก แล้วลูกตัวแม่ ครับ บ่เป็นหยังครับ อยู่กับเฮาดอกครับ คือผมไปส่งจังหวัดเลยก็ โอ้ ถืกใจคักนั่นก็เลย <laughs> บ่ติ ขอแต่ว่ามันเป็นตัวงัวเพิ่นว่า เอามาเลยว่า ให้มันทกฮอดสี่ขาบ่เพิ่นว่า โอ้ <laughs> ของแท้ คนเฮา โอ้ ก็ดี ดีคนละแบบครับ ผู้หนึ่งก็บ่ถือ ผู้หนึ่งก็ถือ ผมว่าก็ โอ้ย ก็ได้เนื้อ ได้น้ำ ได้เนื้ออยู่นะครับ ขายเนื้อมันก็เกินก็คุ้มแล้วครับ อันงัวตัวน้อยๆ หาไป นั่นล่ะพี่น้องเด้อ ฮะ ขายผู้รับได้ล่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่เข้าคอกเข้าขุน ครับ เลี้ยงมันอ้วน ขาย 20,000 กว่าครับ นั่นแหละ เบิ่งโลดครับ แต่ตัวนี้ผมก็ตีให้พี่น้องเอาไปต่อได้ล่ะ 15,500 นี่ ส่ำช้างน้อยครับ นั่นล่ะ บ่ขาดทุนดอก สนใจก็ทักมาโทรมาเลย เดี๋ยวผมปล่อยคลิปเลยครับ นี่ล่ะ คร้านเอาไปตลาดอะ ตลาดก็วุ่นวาย นั่นนี่หั่นนี่ โอ้ ปวดหัวครับ สนใจโทรเลยครับ เดี๋ยวผมแล่นส่งให้เลยครับ ไกลๆ คุยกันครับ ครับผม ครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ